สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม บ่าวอีสาน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาพบกับความผูกพันความอบอุ่นในครอบครัวครับผม พามาเบิ่งของฝากจากแดนไกลนะครับ เนี่ยบักแขวแง่ๆ ครับ มันบอกป้า มันอยู่ต่างแดนเด้ ว่าอยากกินนั่นนี่นั่น ไว้ก็มันเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ บอกว่าจะกินปูอลาสก้า เพิ่นว่า ป้าเพิ่นจัดให้เลย สิเป็นจั่งใดครับ หน้าตาบ่เคยเห็นจักเทื่อครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ นั่นครับ นั่นครับ บักแขวแง่ๆ ครับ นั่นครับ แขวว่องๆ นะครับ
มันมีอันเดียวค่ะรายการ
เบิ่งวิธีทำเนาะ
อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย บ่แม่น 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 พี่ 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 พี่ครับ พี่ พี่ ครับ ขออนุญาตเบิ่งนะครับ ขออนุญาตเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งโตเขาเด้
อู้ เอา จะงัดแล้วนะ จะงัดแล้วนะ
เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ
จะชำแหละแล้วนะ
โอ้ นี่ครับ อันนี้แม่ครัวมันสิชำแหละแล้ว ชำแหละ
เออ ไม่ชำแหละก็นึ่งทั้งตัวเลย
นึ่งทั้งตัวเลย ชำแหละทำไม
นึ่งทั้งตัวแล้ว
เราต้องใช้เวลา ชำแหละ เอาน้ำแข็งออก หาอะไรนึ่ง หาอะไรใส่ไหม เกลือไหม
ไม่ใส่ ไม่ใส่
ไม่แกะ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง บอกออกไว้ก่อน
อ๋อ
สีดำ
เอา เปิ้น เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งขั้นตอนแล้ว
เบิ่งก็จะเอาวิวแบบ
คือกันครับ ของราคาแพงๆ มันว่าบ่เคยนั่นในชีวิตหนึ่งบาทสัน หาคือสิหากินยากลำบาก
กินไม้สาด
มันกินไม้สาดเลย มันไม้ปีที่พี่น้อง <laughs> แต่มาพร้อมกับวิธีการบ้านๆ ครับ หนึ่งตื้นๆ นี่แหละ
นะสั่น อันนี้ก็
สองใหญ่
นะสั่นนะ
ครับ ตอนนี้
ซื้อเบียร์เหอะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ กินไม้สาดเพิ่นว่า โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งครับ สองแผ่น 500 บาท เมื่อกี้เขาเจ้าแกะไปแล้ว ขาละ 100 ขาละ 100 ลืมรีวิวแหม เอาแบม แบมมารีวิวให้ได้แบม
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่หนู เนื้อเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวดีว่า เอาความจริงเนาะ
ครับ ความจริง ความจริง หวานไหม
หวานๆ ค่ะ
เออ หวานหวานหวาน รสชาติคล้ายกับอะไรที่เราเคยกินมาบ้าง
ปูอัด
เหมือนกับปูอัดเนาะ โอ้ อยู่ตรงฝาก เป็นไง
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
หนึ่งนิ้วโป้ง โอเคครับ หนึ่งนิ้วโป้ง เสร็จฉันแท้ละ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมันยังกิน
ค่อยๆ นะ เจ็บหัวค่อยมากินขึ้น
โอ้ย เออ มันกินบ่ได้เด้ บ่
รีวิวครับพี่น้อง รสชาติเป็นจิเลอร์ กินหยังนะครับ กินหยังนะครับ กินปู ปูอีหยังครับ คือตัวใหญ่แท้ครับ
เอาแม่มานั่งกินก่อน ก็เลยหุงแกง
ปูอลาสก้า โอเคครับผม คันว่าแซ่บแล้ว ไอ้อ้วนคอนเฟิร์มแล้ว
ตาเนี่ย เอาดีเนี่ย
มันกินบ่ได้ มันได้อีหมอ
มีกระต่ายขนาดนี้กว่า มีกระต่าย
มีกระต่าย
กระต่ายก็แกะมันถูกเลยนะ
นี่เด็กแกะแล้วนี่
มือเดียวนี่แหละนี่
นี่นะครับ เบิ่งเนื้อมันครับ เบิ่งเนื้อมัน ชิ้นใหญ่ๆ เฮ้ย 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 หาจานรอง แม่หาจานรองให้แม่ ไอ้ตาย
ลองให้แม่ที่เราได้ปูราคาเด้อ อยากกินเนื้อย่าง อยากกินเนื้อย่าง
เนื้อครับ
เอายายชิมเลยนะ
คำนี้
กูเบาอ่ะ การโลดเนี่ย
บ่ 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 เขารู้
บ่ บ่ เอา กินโลด มันต้องอีกหลายปีเด็กน้อยค่ะ
เออ
มันมีอะไรนะ มันให้ปูไข่
นี่ก็กินได้
ได้ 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 นั่ง มันน่ะ นั่งมัน
ลงมาเลย ลงมาบ่อยๆ มีไก่ โอ้ย เฮ้ย คนนี้ก็กินได้ จำได้
มันบ่มีไปสั่งล่ะ
เอากระดองอีปูครับ ไปใส่ข้าวครับ
ยังนะ ค่อยซื้อมาอีกขวดนึง โอ้ย
แบมแบมครับ แบม
แล้วก็พากันตำตื้มอีกพวกนึงกับอีบุ๋ม
นี่นะครับ นี่นะครับ
ตำอะไร
กระดองกับปู
น้ำจิ้มมันแคบๆ มาอีกขวดน้อยๆ
แล้วก็มันปู
ปลาเลยสักมาตำ
ทางน้ำแดง ทางน้ำแดง
แซ่บไปแซ่บมัน เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งอีนางเฮ็ด
ยาแดงว่ายาแดงนะ น้ำแดง
ทั้งแมวทั้งคนทั้งกินเอา
มันฟันน้ำนม
ไอ้ตัวอะไรนะ
ดูครับ
ตัวหมวกกันน็อกเขาหาว
ดูครับ วัยรุ่นหอยเหมือครับ
สาวสก้อยนะ
วิ่งสาวน้อย
สาวสก้อย เปิดน้องเม็ดนี้
โอ้ย แตกแงก เออ ยังมาที่นอน
เข้มข้าว